เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา นางไปรผดา โปติบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี และคณะ ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ในสหวิทยาเขตพุเตย ในโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สพม.สุพรรณบุรีค่ะ เป็นการปันน้ำใจห่วงใยทุกคน ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนหนองหญ้าไซวิทยาค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีกว่า 55 ครัวเรือนนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนถุงยังชีพจากวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ซึ่งได้รับการประสานงานจากส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ก็ได้ลงพื้นที่นำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ดวงใจดี โรงเรียนบางลี่วิทยาถึงบ้านนะคะ และโรงเรียนตลิ่งชันด้วยค่ะ